ความละอายนี้ถูกถอดถอนไปจากผู้คนจำนวนมาก หะดีษนี้มันสามารถแปลได้แปลได้สองแบบนะ แบบที่หนึ่งก็คือเมื่อเจ้าไม่ละอาย ก็จงทำสิ่งที่เจ้าต้องการเถิด มันเหมือนเป็น คำแปลนี้จะเป็นคำแปลที่เหมือนเป็นการประชดนะถ้าไม่อายก็ทำก็คือหมายถึงว่าในเมื่อห้ามไม่ได้แล้วก็ถ้าไม่อายก็ทำ ก็เดี๋ยวให้สังคมเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่ประณาม คนคนนี้เองที่ไม่ละอายในการทำสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งทำสิ่งที่เป็นความเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมก็ในเมื่อคุณไม่อายแล้วใช่ไหมก็ทำไปเลย แล้วก็ปล่อยให้สังคมเนี่ย ประณามปล่อยให้สังคมเนี่ยตัดสิน หรือว่าลงโทษเขาเองอันนี้มุมหนึ่ง หรือหรือสามารถแปลอีกแบบหนึ่งได้เหมือนกันก็คืออิซาลัมตัสตะฮี เมื่อท่านไม่ละอาย เมื่อท่านไม่ละอาย ฟัสนะมาชิตาท่านก็จะทำอะไรก็ตามที่ท่านต้องการ แม้ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามเป็นสิ่งที่จะทำลายเกียรติ ต่อของของตัวเองก็ตาม ท่านก็จะทำทำไมเพราะท่านไม่มีความละอายแล้ว พี่น้องทุกคนที่ฟังอยู่ผมเชื่อว่าก็เป็นคนที่เล่นโซเชียลมีเดียนะครับ เราก็จะรู้ว่าโดยเฉพาะใน TikTok นะ ความละอายนี้ถูกถอดถอนไปจากผู้คนจำนวนมากทำให้เรามีความอาจหาญกล้าหาญ ริอาจ ในการทำสิ่งต่างๆที่เป็นความชั่วร้ายอย่างโจ่งแจ้งชัดเจน มันไม่เกี่ยวกับความกล้าแสดงออกหรือว่าความกล้าหาญ ความกล้าหาญหรือว่าความกล้าแสดงออกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกล้าแสดงออกในบริบทในสถานการณ์ที่ถูกต้อง นั่นจำเป็นต้องทำและใครก็ตามที่ไม่กล้าหาญหรือว่าไม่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 กล้าแสดงออกในบริบทที่มันจำเป็นต้องต้องกล้าหาญต้องแสดงออกนั่นเป็นถือว่าถือว่าเป็นจุดตำหนินะเป็นข้อตำหนิ เช่นเดียวกันใครก็ตามที่ไม่เขินอายไม่ไม่มีความละอาย ในบริบทหรือว่าในเรื่องที่มัน จำเป็นต้องละอาย ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าตำหนิเช่นเดียวกันเช่นนี้เช่นเช่นไม่ละอายในการทำบาปอย่างเปิดเผย ไม่ละอายไม่เกรงใจผู้คนในการไปทำสิ่งที่มันเป็นการรบกวนผู้อื่นเป็นการทำร้ายผู้อื่น เป็นการก่อกวนผู้อื่น เป็นการเผยแพร่สิ่งที่ไม่ดีงามในสังคม